พามาเบิ่งบรรยากาศ เอาน้ำใส่อ้อยจ้ะ วิธีการเอาน้ำใส่อ้อย ง่ายๆค่ะ สูบใส่เลยค่ะ <laughs> มันร้อนมันร้อน อ้อยสองเดือนกว่าแต่ประมาณเนี้ย อันนี้ มองได้บ่เกิดจังซี่เขาก็สับใส่เลยจ้ะสับเหยียบลงใส่เลยจ้ะ วิธีการง่ายๆ ถอดหญ้าออกน้ำพร้อมนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาเบิ่ง วิธีสูบน้ำ ใส่อ้อยค่ะ อ้อยอายุสองเดือนกว่าค่ะ ก็ สูบใส่แบบ ทอดนาสองค่ะ ยังอ้อยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยตอนนี้ มื้อนี้ อากาศร้อนๆจ้ะ มาเอาน้ำใส่อ้อย คันหญ้าอย่างซี่เขาก็ ถอนออกก็ได้แต่เนี่ยเวลาเขามาเดินน้ำใช่ไหม เดี๋ยวนี้ยาฆ่าหญ้าก็หญ้าบ่ค่อยตายจ้ะยาเขาเฮ็ดแบบใหม่แบบใดอีกบุ เออหญ้าเต็มเลยจ้ะ อันนั้นก็จะเอารถไถ ยี่สิบสี่แรงมาแล่นนะ พรวนหญ้า เขาก็ดึงเอาตั้งแต่ แถวแถวในร่องอ้อยออกอะจ้ะ จั่งซี้เขาก็ถอนออกก็ได้นะ อันนี้นี่ มันเป็นไอ้ แตนเบียนเลย หัวหน้าอ้อยเพิ่นเอามาให้ปล่อยใส่ให้อ้อย ไม่ให้มันกินนอนก่ออ้อย ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวในการดูแลช่วงเนี่ยเขาก็แค่ สูบน้ำใส่แหน่ น้ำก็น้ำชลประทานน้ำแม่น้ำ คลองเชิญค่ะ อ้อยถ้าใบมันแบบจั่งซี้นี่แสดงว่ามันได้กินน้ำเต็มที่แต่ เลี้ยวไปทางที่ว่ายอดแหลมๆแต่แต่น้ำบ่ทันได้ย่างน้ำบ่ทันได้เดินไปฮอด หม้องใดได้ถึงน้ำแล้วมันก็สิเป็นแบบใบกว้างๆออกค่ะ สังเกตเบิ่งอ้อยถ้ามัน ใบมันเป็นลีบๆนี่แสดงว่ามันอยากให้เราใส่น้ำมันเด้อจ้ะ วิธีเบิ่งเราก็เบิ่งง่ายๆ ถ้าลักษณะนี้ก็แสดงว่าพอแล้วเราก็ รอใส่อีกรอบนึงค่ะ ถ้าฝนบ่ตกอะจ้ะ มาสูบน้ำจ้ะมื้อนี้แดดร้อนๆ ไปยืน ต่อต่อท่อไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ ส่วนมากก็สิเฮ็ดเอาเองล่ะบ่ได้จ้างคนหรอก จ้างบ่ไหว อ่าสวัสดีจ้า